เป็นตาแซ่บแท้ให้กินน้ำแหน่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เอาคือสิบ่ได้
ของซื้อของขายเจ้าสิมาขอกินจังได๋
เออ เฟิร์ด จัดการเลย
เสีย
ฮะ
เสียหลอกคนเป็นตั้งแต่ตอนไหน
ฮะ <laughs> หลอกได้ไงไม่ใช่ผีโอ้น้อง
ไม่
อืมนี่เฟิร์สใครมาปะเนี่ย
ไหนอะ ไหน
หวานมากกินดู
ใช่ปะ
อืมหวานเอางี้ไหม เราไปกินบ้าน
ใช่
เดี๋ยวมันมาก่อน
อืม
ฮะทำอย่างนี้นี่โอ้
มาเด้อครับก้อยเนื้อแซ่บๆครับพี่น้อง
อื้อหือเป็นแต่แซ่บพี่น้อง
แซ่บหลายครับแซ่บหลาย
สดๆเลย
เอาเลือดบ่ครับเอาเลือดคนซอยบ่ครับ มีดยางคมอ่ะ บาดนิ้วซะเนาะ ไปอีกครับข้างใน เนื้อหลายครับเบิ่งสดๆร้อนๆครับไปแทงมาจากโตเลยครับ
หาแนวกินยากแท้เนาะโอ้ทางก็ลำบากแต่ว่าโอ้
โอ้พาผมมาทางอะไรอย่างนี้นี่
โอ้ ฮะ พาไปหาแนวซีแนว
แนวซี
อะไร แนวอะไรแซ่บๆแถวนี้
ทางที่ดีคือทาง
ทางลูกลัง
ทางลาดยาง
ลาดยางไม่ดีมันจะดีได้ไง
ทำไมว่าไม่ดี
โอ้เวลาล้มเจ็บจะตายหา <laughs> ขี้ไข่ไงเหลินเห็นไหน <laughs> โอ้หอนไงวะเนาะบ้านนี่เนาะ ระหว่างทางหาอะไรกินดีเนาะ
เสียอยากกินอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฟิร์สใครทำอะไรวะข้างหน้า
ใครทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยใครทำอะไรวะ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยน่าสนน่าสน
น่า ไอ้มีบ่ ไอ้
มีหยังครับ
โอ
มีบ่ มีหยัง
้ เฮ็ดหยังกินครับเนี่ย
โอ้ยก้อยครับก้อยครับ
แนวกิน
ฮะ
ก้อยเนื้อครับ
ของแซ่บของแซ่บ
ก้อยเนื้อ
ครับผม้
โอ เป็นตาแซ่บแท้ให้กินน้ำแหน่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เอาคือสิบ่ได้
ของซื้อของขายเจ้าสิมาขอกินจังได๋
คือสิหวงแท้หัวหน้าให้กินน้ำแหน่
บ่บ่ได้บ่ได้ต้องเอาแนวมาแลกแล้วเนาะ
แนวหยังแนวแรกอีกฮะ
แนวแก้แนวแก้แนวแก้
แนวแก้นี่เด้ส่งเอาส่งบ่แนวแก้
บ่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 แม่นบ่ถือบ่ถือคนละแก้
คนละแก้ แก้แนวไหนแนวจวด
ครับแนวจวนแนวจวน
อ๋อแนวจวดเฟิร์สตังค์ยักสิบบาทนะ สีหน้าจวดไหนเขามีวะ
ไม่มี
ฮะไม่มี
เสีย
หูหาขวมเอ้ย
บ่มีก็บ่ได้กินแล้วครับบ่มีก็บ่ได้กินแล้ว
อ้าว เกินไปหัวหน้า
ซื้อของขายเนาะ
อุ้ย
เมื่อกี้ผมซื้อลูกอมหมดแล้วอ่ะ
เอาทัพพีมันนะ
เหรอ
อืม
ซื้อลูกอมหมดแล้ว นี่ มียี่สิบ น้อง แนวแก่แนวแก่ไปซื้อบอกสองเศร้ามาไปเออ
ปะปะปะ
ให้ผม
บอกเออ
กำลังคอแห้ง
ไปซื้อบ่
อืม
พอดีเลย
ให้ผมไปซื้อบ่
แม่นเอาเออบอกเศร้าเดียวเนี่ยบ่แม่นสองเศร้า
เจ้าเจ้าเฝ้าเนื้อไว้เด้
ฝากเนื้อไว้เนี่ยตัวไปกับเมียตัวเด้อไปซื้อเด้อ
ปะปะปะกำลังคอแห้งเลย
ครับครับ
เออฝากไปขอมาเด้อเอาเอานี่รถเออขับเป็นบ่ล่ะ
ให้ยืมให้ยืมให้ยืม
ครับผม
ขับเป็นบ่ล่ะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ฮะ
ให้สตาร์ทจังไดนี่
โมเมนต์บ่ได้
บ่
นี่หมุนเอาขี้โกงเนี่ย
อ๋อ
กำว่าวปุ๊บหมุนติ้ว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 อุ้ย ห้าขวบมึงเอ้ยเกินไปกูนะเออนั่นละ เออ เว้ยจัดการเลย
เสีย
ฮะ
เสียหลอกคนเป็นตั้งแต่ตอนไหน
ฮะ หลอกได้ไงไม่ใช่ผีโอ้ทำเลยทำเลยนอนมาก่อน
ผมทำไม่เป็น
จัดเลย มึงเสร็จกูแท้มึงนี่
กินเป็นอย่างเดียว
อืมโอ้โหเครื่องครบเลย ปาดเนื้องัวสดมากโอ้เสร็จโจรแล้ววันนี้
ไหนดูนี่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 คืออะไร
อืม อืมใส่ไว้ให้เออจับไว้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 อย่างนี้อืมคืออะไรจับไว้คืออะไร
โอ้โห เจ้าไว้ จับเอาไว้
อ๋อจับเอาไว้ใส่พริกอืม
อือหือ
ข้าวคั่วหลายๆ ใส่ชูรสจะเครื่องห่อ ยังอีกวะยังอีกวะโอ้น้ำปลา หาขวมึงเอ้ย ปาด โอ้ยสิมาไงบ่วะ
Two thousand years later.
หอมมาก
ยังไม่ดมเลยหอมมากหอมมากว้าว
อือหือ อือ
อืม
อือ
เฮีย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 
ฮะด่าใคร
เอา
ฮะ
บอกว่ามันเฮียเฮียเฮีย
เมื่อกี้ด่าอยู่อ่ะเฮียแบบไหน
เฮียเฮียเฮียก็ดูดิมันมันมันตรงจานไหมนี่
ฮะ เมื่อกี้พูดว่าอะไร
เฮียเฮีย
เฮียคือ
เฮียเอาก็โอ้โหมันตกไงเราเราเขาเรียกว่าไง
เฮ้ยเฮียมันหก
ใช่
โอ้
จะซัดกันอย่างเดียวเลยอ่ะโอ้โห
เกินไปวะนะ อืม
นี่นี่
โอ้ย ก้อยซีนน่ากินจัง
หืมก้อยซีน
กินกินกิน โอ้ยก่อนมันจะมาแล้วลูก
กินก่อนได้เปรียบ
อืม
อือหือื
อ ม อืม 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 หวาน
อืมผมไม่รู้จะกิน
ลองลอง
อืม
อืมลิ้นฟ้าหวานมากลองดู อืม
อืม
อืม ลอง
ไม่
อืมนี่พูดใครมาปะเนี่ย
ไหนอะ ไหน
หวานมากกินดู
ใช่ปะ
อืมหวาน
อืม
ฮะ
กินไม่เป็น
นี่กลืนกินหมดปากเลยเมื่อกี้
ใช่ปะ
อืม
เดี๋ยว ว่าสบายเลย
<laughs>
ขนาดหลอกเขาเมื่อกี้มาสักพักมาด้วยกันยังหลอกกันนี่ คนหรือผีวะเนี่ย โอ้
หลอกเก่งนี่มา รีบกินดีนะลูก
ไม่มาง่ายนะ
มันจะมาก่อน
ปากรั่ว
อืม อื
อืม
ม
น่ากิน
อืม เอางี้ไหม เราไปกินบ้าน
ใช่
เดี๋ยวมันมาก่อน
อืม
ฮะทำอย่างนี้ดิโอ้ เฮ้ย มาแล้วกลับบ้านลูก มาลูก
เอาขาตั้ง เฮ้ยหาความไง ไปซื้อแนวจวดข้าวเดียวหายไปใส่หมดวะ เกิดไปหัวหน้าโอ้ แนวจวดกับบ่ได้จวดกับของกระแอมเลยวะ
ปะ
เฮ้ยยังดีอยู่ เขามีรถเขาทิ้งรถไว้ให้เขาเอารถแหลกกันเหนือก็ได้ วะเขา
ปะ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  เอ้าทำไมไม่ไปวะ
ที่รัก คือเก่า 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 อยู่คือเก่า รถ แบตก็หมด เนื้อก็บ่ได้กิน
อด อดอด
ครับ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  ยังไงก็ได้รถวะ